วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ dB Killer สิ่งนี้คืออะไร เขาเรียกว่าจุกอุดเสียง จุกลดเสียง ถ้าฝรั่งก็จะเรียกว่า silencer dB Killer ถามว่าฟังก์ชันมันคืออะไร ปกติแล้วอ่ะมันจะไม่เล็กขนาดนี้หรอกไอเนี้ยคือมันสำหรับท่อมอเตอร์ไซค์ถามว่าตัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงทำให้เสียงมันลดลง สมมุติว่าอันนี้คือหม้อพักของเราถูกป่ะ ปกติไอเสียมันก็ออกวู้วู้วู้อย่างงี้ใช่ไหมพอเราใส่ตรงนี้เข้าไปปุ๊บแทนที่ไอเสียมันจะออกได้ทั้งหมดอ่ะกลับกลายเป็นว่ามันออกได้แค่เนี้ยรูแค่เนี้ยแปลว่าอะไร อากาศที่มันออกได้เนี่ยมันจะเหลือแค่นิดเดียว ที่เหลือเนี่ยมันก็จะวนอยู่ในนี้ แทนที่มันเป็นปลายท่อมันก็จะทำหน้าที่เป็นหม้อพักไปด้วย หรือหม้อพักมันเป็นหม้อพักอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้ไอเสียที่มันออกได้มันออกน้อยๆลง แต่ถามว่าใส่แล้วมันมีข้อเสียไหมแน่นอน ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณทำอย่างไม่ถูกต้อง หรือไซส์ที่คุณใส่เนี่ยคุณไปมั่วนิ่มมา ความเสียหายแน่นอนเกิดกับเครื่องยนต์เพราะไอเสียไม่สามารถที่จะระบายออกได้ ถามว่าสาเหตุอะไรที่เขาจะต้องใส่สิ่งนี้ คือต้องบอกไหม
บอกหน่อยก็
บอกหน่อยก็ได้นะ โอเค ก็อยากให้มันเสียงน้อยลง ถามว่าทำไมอยากให้เสียงน้อยลง ต้องบอกไหม ต้องบอกเหรอ อ๋อ จะได้ตรวจผ่าน แต่ผมเข้าใจ สิ่งนี้มันเอาไว้แก้เหตุการณ์เฉพาะหน้า เพราะบางคนเนี่ยเขาบอกอยู่แล้ว ถ้าใส่ท่อเดิมยอมเดินดีกว่า